ครับทักทายสบายดีทุกคนสบายดีพอน้องเนาะมากินข้าวเปียกอีกมัอนี้พี่น้องเลยบุได้อันนั้นเนี่ยมันเลยกินอะไรกินอยู่คนขั้วนี่แหละกินอยู่ขั้วคือเกล้าพี่น้องเลยเก็ดเองกินเองเก็ดเองกินตามใจเขาโลดเก็ดเองเลยส่วนหนึ่ินเองเนาะ อยู่หานมันแต่นัานพดพี่น้องเไงไม่ได้มันบ่ได้ตามใจเฮ้รา,าคากระซูงซูงว่าดอกขลลายอะ่ะซูงน้อยนิี่น <laughs> ิ่ันาะทำเดี๋ยวกับวิญญาณนำมาให้กินที่สองทำเบิดนั่นบอกเจียวกระเทียม น้ำซุปกะน,น,นั้นเนาะพี่น้องหมูน้ำซุปหมูมันมน้ยยั้งเห็ดกินก็นได้เพราะว่าเครื่องอยุ่ในมันครบมาเด้อเนี่ยต่างแต่เส้นที่ชื่อบุมีเส้นซไลายหวานลาย เติมน้ำปลาหน่อยนึงน้ำมันแช่ปะนะมันแช่ได้ขนางน,นอกมีมักซอยมักเล่นนี่น้องเลยนาวอากาศฮ้อนเนาะพี่น้องเคื่องนีย Được, xe hai bưng này một Thua Mặc phết cất Thuộc Phết đíp cho người Cứ xe bộ hình nó Chiều cứ gần có mặc thua luôn Cặp ý Phạc tôn hồm không Bữa gì hết xe, nơi kín nó phải đóng nó đón đón tăng đón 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 nhanh ซื้อปลาทัวเั็กน้อยคนละดอ,อกตลาดก่หาซื้อทัวอ่วใหญ่ๆมากินเปจำบัวอ่าทั่วคือเขาขายทหารนะนะทัว่วเป็นซามเป็นยังเขอมันต้องมีน้ำมันหลายนิดนึง,นงตังคเขาร้นครับมันแม่เจียงลายได้เสร็จไหนไหนน้ำเลยนะ mười hai hơn hai mươi hai nghìn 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 hai mươi hai nhọt hai น้ำซุปมาเตนนคนหลวงจัดมั้งหรอลงเลยทุกยอดแหละเชฟมาเตนนคนหลวงให้นายกินเป็นน mm. mm. ัวลายจนชิ้รดมันเหละมาย่อเด้อพี่น้องเด้อกับเพิ่นไส้อะไรีแล้วเสียดายเสียดายอ่ะมาคำแรกแห้งมานเด้อดูผมเนีม bên nhỏ nhòi phía nó bực này uhm. Mật mà thu điếp khốp nó bậc bông cả đết đâu cứ thằng thằng làng hoang khô này mũi phải kịp nó còn chỉ nhào mà là Ừ, ngon nhỉ Tao gì đấy Điều cả đấy <laughs> ừ, Ô, nó phải đâu nó. Cả hôn đang phết, cả cái cả hôn năm à Ui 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 Cái cực pít để nó cốc mấy mày thôi 好、欸、的多，顺便换瓶酒。嗯。嗯 kiến đi con sen lại không không nắm đủ đấy <laughs> ฮ้อนไลฟ์เนาะจังเพ็ด hm. จังฮ้อนซ้มะเพ็ดอร่พอดีเลยเนาว่าให้นาเนาะ うん。<noise>

กินน้ำก่อนอืมน้ำเดเอาฮ้อนแห้คงคุณน้องทฮ้อนทั้งเผ็ดกะสีกินน้ำลักเลยเนาะนกิน,วนบวมมดก็บางคนกินบวมมืดก็กินก็นได้แต่มันเผ็ดมันฮ้อนลายคนเละกะชีขอลาพี่แนละน้องเท่านี้แหละเด้อพี่น้องบ๊ายบาย พ่อคลิปไหมสบายดีทุกคนส่งมาน้ำด้วยด้วย้างใดเขาเบิ่งคลิปนี้